สวัสดีครับวันนี้จะมาทำยำเต้าเผากันนะครับอ่าตอนแรกต้องจูดไฟเข้าไปก่อนนะครับ จูดเสร็จก็ต้องรอก่อนนะครับ
จูเซตก็ต้องรอครับจูเซตก็ต้องรอ
เออนะครับเออ เราก็ต้องเผามันเพื่อเกรียมๆนะครับ
นี่เกรียมๆนะครับเกรียมๆลำๆยิ่งเกรียมๆเลย
มันยิ่งเกรียมมันยิ่งลำนะครับ เออหมดเลยครับ
เอาละเอาละ
อย่างนี้นะครับเกรียมๆนะครับ อะไร
ไอ้พุ้น
ห่อหมกห่อหมกห่อหมก
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำห่อหมกนะครับเดี๋ยวจะทำห่อหมกอยู่
ห่อหมกนะครับ มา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 กันครับมากันมากินห่อหมก
ห่อหมกครับห่อหมก
อืมหอมเฮ้ยหอมแต่ป่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
นี่ นี่เนี่ยก็ไอ้นี่เหรอนี่
แต่แต่แต่ไอ้โฟกัสนะครับอันนี้คือไอ้โฟกัสนะครับ
ไอ้ไอ้อันนี้ไอ้โฟกัสอันนี้ไอ้โฟกัส
อ่าไอ้ไอ้โฟกัสนอนอยู่นะครับ
ไอ้โฟกัสนอนอยู่
นี่ก่อนนะครับ ห่อห่อห่อหมกครับ
ห่อหมกห่อหมก ครับไอ้โฟกัสกินแล้วบออร่อยขนาดบอกก็กินอ่ะ
ยังครับยังครับยังยังไม่ได้แดกนะครับ
<laughs> ยังไม่ได้เผาครับไอ้ยังไม่ได้เผา
ว้า
รู้รู้
อ๋อยังแบบ ยัง
มาตานที่เด็ก
ยังครับห่อหมกยังดีอยู่ครับ
มกยังดีอยู่ครับห่อหมกยังดีอยู่
โอ้เหลือไปหมดละ นี่นะครับจำนะนี่ห่อหมกครับ ห่อหมก เอามาหมกไง อันนี้ก่อนนะครับ เอ่อในแก้วนะครับเอ่อเอาไก่ใส่เข้าไปนะครับ
ครับ นะครับใส่เข้านะครับใส่เข้านะครับ
เอ่อปิดนะครับปิด
นี่แล้วก็อย่างก็นี่เลย
คนนะครับ ยำเตาเผาครับ มาครับมากินกันครับ
นี่ครับตามตามครับตาม ตามเจ้าของ
เฮ้ยเอาเอานะ มามามา
นะครับห่อหมก
ว้าว
ครับ
ซูชิครับซูชิ
ซูชิ ตอนนี้ครับเปลี่ยนห่อหมกเป็นซูชิแล้วครับ
ห่อหมกซูชิครับ
ห่อหมกซูชิ
กีฬาสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
คำละสองหมื่นบาทนะครับ มาได้เลยครับมาได้เลยครับที่ร้าน
ไอสปอนนะครับ
สามเหา ร้านไอสปอนเหาเหา
อืม
ครับ สองหมื่นนะครับคำละสองหมื่น
เออ นี่นะครับตบแต่งอยู่นะครับ อ่าพี่ยายฮันดูยายหน่อยยายฮันยาย ฮะ
คนใบ้คนใบ้
นี่นะครับเอเอาเอมาตกแต่งงามก็ครับงามก็ครับ
นี่ครับ insert นะครับ insert insert insert
งามครับงามโอ้
insert หน่อยไอ insert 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 หน่อย
ครับ
insert
เออ นุ่ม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 
It is insert insert
อันนี้สีเหลืองนี่ห่อหมกนะครับ
ครับห่อหมกห่อหมก
ไม่ไม่จี้ฟันไอ้เป่งนะครับนะเนี่ย
อันนี้ฟัน อันนี้ฟันไหนฟันไหน
มาครับ
ฟันอันนี้ฟันจระเข้ครับฟันจระเข้
มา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  เออโอเค
อะไรเหรอ
เชิญแดกครับ